เมืองลอสแอนเจลิสสว่างไสวด้วยแสงไฟนีออนยามค่ำคืน ถนนฮอลลีวูดเต็มไปด้วยเสียงรถยนต์และกลิ่นควันไอเสีย อพาร์ตเมนต์เล็กๆของนภัสวรรณตั้งอยู่ชั้นบนสุด หน้าต่างเปิดรับลมเย็นจากมหาสมุทรแปซิฟิก เธอเป็นแอร์โฮสเตสสาวสวยวัยเพียง 27 ปี นภัสวรรณยิ้มหวานให้ผู้โดยสารทุกวัน แต่คืนนี้รอยยิ้มนั้นหายไปจากใบหน้า สามีของเธอธนากรนั่งเงียบที่โซฟา มือของเขากำโทรศัพท์แน่นจนข้อนิ้วขาว นภัสวรรณรู้สึกถึงความตึงเครียดในอากาศ กลิ่นน้ำหอมของธนากรฉุนจนเธอปวดหัว เธอวางกระเป๋าเดินทางลงบนพื้นไม้ พื้นส่งเสียงดังอิดอาดเมื่อเธอเคลื่อนไหว วันนี้เหนื่อยมากเลย เธอพูดเบาๆ ธนากรไม่ตอบมองจ้องที่หน้าจอโทรศัพท์ นภัสวรรณเดินไปที่ครัวเล็กๆ น้ำในก๊อกหยดลงในอ่างอย่างสม่ำเสมอ เธอหยิบแก้วน้ำสัมผัสเย็นของกระจก ท้องฟ้านอกหน้าต่างมืดสนิทเหมือนหมึก แสงจากตึกสูงระยิบระยับราวดวงดาว นภัสวรรณรู้สึกหนาวที่ปลายนิ้ว บางอย่างในบ้านนี้ผิดปกติ ธนากรเงยหน้าขึ้นจากโทรศัพท์ ดวงตาของเขาเย็นชาเหมือนน้ำแข็ง เธอมีอะไรจะบอกฉันไหม เขาถาม น้ำเสียงของเขาต่ำและน่ากลัวนภัสวรรณหยุดชะงักมือสั่นเล็กน้อย ฉันไม่เข้าใจเธอหมายถึงอะไรเธอตอบ หัวใจของเธอเต้นแรงขึ้นทุกวินาที กลิ่นควันบุหรี่จางๆลอยมาจากโซฟา ธนากรลุกขึ้นเดินเข้ามาใกล้ รองเท้าของเขากระทบพื้นดังกอง ฉันเห็นบัญชีTikTokของเธอแล้ว เขาพูด นภัสวรรณรู้สึกเหมือนพื้นดินสั่นสะเทือน เธอไม่เคยบอกเขาเรื่องบัญชีลับ วิดีโอที่เธอโพสต์เป็นความลับส่วนตัว ภาพของเธอเต้นรำในชุดแอร์โฮสเตส แสงไฟในครัวสั่นไหวเล็กน้อย เธอรู้ได้ยังไง เธอถามเสียงสั่น ธนากรยิ้มแต่ไม่ใช่รอยยิ้มที่อบอุ่น ฉันรู้ทุกอย่างเกี่ยวกับเธอ เขากล่าวนภัสวรรณถอยหลังจนชนเคาน์เตอร์ครัว ขอบเคาน์เตอร์เย็นเยียบที่หลังของเธอ เสียงนาฬิกาในห้องนั่งเล่นดัง TikTok เหมือนนับถอยหลังสู่สิ่งที่น่ากลัว มันแค่สนุกสนุกไม่ได้ร้ายแรงอะไรเธอพูด ธนากรเดินเข้ามาใกล้จนเกือบชิดตัว ลมหายใจของเขาร้อนที่ใบหน้าของเธอ เธอโกหกฉันมานานแค่ไหน เขาถาม นภัสวรรณรู้สึกเหมือนถูกขังในกรง กลิ่นเครื่องเทศจากอาหารเย็นยังลอยอยู่ เธอมองหาทางหนีแต่ไม่มีที่ไป ฉันไม่ได้โกหกมันแค่เรื่องส่วนตัวเธอตอบ ธนากรหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาโชว์หน้าจอ วิดีโอของเธอกำลังเล่นอยู่ใน TikTok ผู้ติดตามนับพันกดไลค์และคอมเมนต์ นภัสวรรณรู้สึกหัวใจหยุดเต้นชั่วขณะ คนเหล่านี้รู้จักเธอดีกว่าฉันเขากล่าว น้ำเสียงของเขาเต็มไปด้วยความโกรธ นภัสวรรณพยายามควบคุมลมหายใจ มือของเธอสัมผัสมีดบนเคาน์เตอร์ ใบมีดสะท้อนแสงไฟจากโคมพดาว เธอไม่ได้อยากใช้มันแต่กลัว ธนากรขยับเข้ามาใกล้จนน่ากลัว เธอคิดว่าฉันโง่หรือเขาตะคอก เสียงของเขาดังก้องในห้องเล็กๆ นภัสวรรณรู้สึกเหมือนผนังกำลังเล็กลง กลิ่นเหงื่อของธนากรผสมกับน้ำหอม เธอมองไปที่ประตูทางออก แต่ธนากรยืนขวางอยู่ตรงหน้า เราคุยกันได้ธนากรเธอพูด เธอพยายามทำให้เสียงดูสงบ แต่หัวใจของเธอเต้นราวกลองรบ แสงจันทร์ส่องผ่านหน้าต่างเข้ามา เงาของธนากรทอดยาวบนพื้นไม้ เธอทำให้ฉันดูเหมือนคนโง่เขากล่าว มือของเขากำหมัดแน่นจนน่ากลัวนภัสวรรณรู้สึกเหมือนอากาศหายไป เธอพยายามนึกถึงวันแต่งงาน วันที่เขายิ้มให้เธออย่างอบอุ่น แต่ตอนนี้ใบหน้าของเขาเปลี่ยนไป ดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความแค้น ฉันแค่ต้องการพื้นที่ส่วนตัว เธออ้อนวอน ธนากรหัวเราะเสียงแหบและเย็นชา พื้นที่ส่วนตัวหรือความลับเขาถาม นภัสวรรณรู้สึกเหมือนถูกตีที่ท้อง เธอมองไปที่โทรศัพท์ของเขา วิดีโอของเธอยังคงเล่นซ้ำวนไป คอมเมนต์จากคนแปลกหน้าทำให้ใจเธอสั่น ฉันไม่ได้นอกใจเธอ เธอกล่าว น้ำเสียงของเธอเต็มไปด้วยความกลัว ธนากรโยนโทรศัพท์ลงบนโซฟา มันกระแทกหมอนแล้วเด้งลงพื้น ฉันไม่เชื่อเธออีกต่อไปเขาพูด นภัสวรรณรู้สึกเหมือนโลกหยุดหมุน เสียงรถยนต์จากถนนดังเข้ามา กลิ่นยางรถลอยมาจากหน้าต่าง เธอพยายามคิดหาคำพูดที่เหมาะสม แต่สมองของเธอว่างเปล่าจากความกลัว ธนากรเดินเข้ามาจนเกือบแตะตัวเธอ มือของเขายกขึ้นอย่างช้าๆ นภัสวรรณรู้สึกเหมือนถูกแช่แข็ง หัวใจของเธอเต้นดังจนเจ็บหน้าอก ธนากรอย่าทำอะไรโง่ๆเธอกล่าว น้ำเสียงของเธอสั่นจนแทบแตก เขาหยุดชะงักมองเธอด้วยสายตาแปลกประหลาด เหมือนกำลังตัดสินใจอะไรบางอย่าง แสงไฟในครัวสั่นไหวอีกครั้ง นภัสวรรณรู้สึกถึงลางร้ายในท้อง บางอย่างในดวงตาของเขาทำให้เธอหนาว เธอจะเสียใจที่ทำแบบนี้ เขากล่าว น้ำเสียงของเขาเงียบแต่หนักแน่น นภัสวรรณรู้สึกเหมือนถูกขังในฝันร้าย เธอมองไปที่มีดบนเคาน์เตอร์อีกครั้ง มือของเธอสั่นเมื่อเอื้อมไปไกล แต่ธนากรเร็วกว่าจับข้อมือเธอ นิ้วของเขากดแน่นจนเจ็บปวด อย่าคิดทำอะไรโง่ๆเขากล่าวนภัสวรรณรู้สึกเหมือนสูญเสียการควบคุม กลิ่นเลือดจางๆลอยมาในอากาศ เธอไม่แน่ใจว่ามันคือจินตนาการหรือไม่ เสียงนาฬิกายังคงดัง TikTok เหมือนนับถอยหลังสู่วินาทีสุดท้ายนภัสวรรณมองเข้าไปในดวงตาของเขา เธอเห็นความมืดที่ไม่เคยเห็นมาก่อน หัวใจของเธอเต้นแรงจนเจ็บปวด บางอย่างในบ้านนี้กำลังจะแตกสลาย เธอรู้สึกถึงความหนาวเย็นที่แผ่นหลัง ธนากรปล่อยข้อมือของเธออย่างกระทันหัน เขาหันหลังเดินกลับไปที่โซฟานภัสวรรณยืนนิ่งมือยังสั่นอยู่ กลิ่นควันบุหรี่จางๆยังลอยในอากาศ เธอมองไปที่ประตูทางออกอีกครั้ง แต่ความกลัวทำให้ขาของเธออ่อนแรง คืนนี้เรายังคุยไม่จบธนากรพูด เขานั่งลงมองเธอด้วยสายตาเย็นชานภัสวรรณรู้สึกเหมือนถูกจับตัวประกัน เมืองลอสแอนเจลิสยังคงสว่างไสวนอกหน้าต่าง แต่ในอพาร์ตเมนต์นี้ความมืดกำลังครอบงำ เธอรู้ว่าคืนนี้จะเปลี่ยนทุกอย่าง และความลับของเธอเพิ่งเริ่มเปิดเผย แสงไฟในอพาร์ตเมนต์ของนภัสวรรณสั่นไหว กลิ่นควันบุหรี่จางๆยังลอยอยู่ในอากาศนภัสวรรณยืนนิ่งขาของเธอสั่นเล็กน้อย ธนากรนั่งบนโซฟามองเธอด้วยสายตาเย็นชา โทรศัพท์ของเขาวางอยู่บนพื้นไม้ หน้าจอยังคงสว่างแสดงวิดีโอ TikTok ของเธอนภัสวรรณรู้สึกเหมือนถูกขังในกรง เสียงรถยนต์จากถนนฮอลลีวูดดังเข้ามา กลิ่นไอเสียผสมกับลมเย็นยามค่ำคืน เธอมองไปที่ประตูทางออก แต่ความกลัวทำให้เธอเคลื่อนไหวไม่ได้ ฉันจะไปอาบน้ำ เธอพูดเสียงสั่น ธนากรไม่ตอบแค่จ้องเธอเงียบๆนภัสวรรณเดินผ่านเขาไปที่ห้องน้ำ พื้นไม้ส่งเสียงอีดอาร์ตทุกย่างก้าว เธอปิดประตูห้องน้ำล็อกกลอนแน่น กระจกในห้องน้ำสะท้อนใบหน้าซีดเซียว น้ำในก๊อกหยดลงในอ่างดังติ๊กๆนภัสวรรณเปิดน้ำไอน้ำลอยขึ้นมา กลิ่นสบู่ลาเวนเดอร์ช่วยให้เธอสงบลง แต่หัวใจของเธอยังเต้นแรงไม่หยุด เธอมองเงาตัวเองในกระจกที่ฝ้าขึ้น บางอย่างในดวงตาของเธอดูแปลกไป เหมือนมีคนแปลกหน้าซ่อนอยู่ข้างในนภัสวรรณถอนหายใจมือสัมผัสขอบอ่าง พื้นกระเบื้องเย็นเยียบใต้ฝ่าเท้า เธอได้ยินเสียงฝีเท้าดังจากนอกห้อง ธนากรเดินไปมาด้วยจังหวะหนักหน่วงนภัสวรรณรู้สึกเหมือนถูกจับตามอง เธอปิดน้ำเงียบเพื่อฟังเสียง เสียงโทรศัพท์ของธนากรดังขึ้นกระทันหัน เขาเริ่มพูดด้วยน้ำเสียงต่ำและโกรธนภัสวรรณแนบหูกับประตูไม้บางๆ ฉันจัดการแล้วไม่ต้องห่วงเขาพูด น้ำเสียงของเขาทำให้เธอหนาวสั่นนภัสวรรณสงสัยว่าเขาคุยกับใคร กลิ่นน้ำหอมของเขาลอยผ่านช่องประตู เธอรู้สึกเหมือนอากาศในห้องเล็กลงนภัสวรรณเปิดประตูช้าๆมองออกไป ธนากรยืนอยู่ที่หน้าต่างมองเมืองด้านนอก แสงนีออนจากตึกสูงสะท้อนในดวงตาเขา โทรศัพท์ของเขาวางอยู่บนโต๊ะนภัสวรรณตัดสินใจทำสิ่งที่ไม่เคยทำ เธอเดินไปที่โต๊ะอย่างเงียบเชียบ มือของเธอสั่นเมื่อหยิบโทรศัพท์ขึ้น หน้าจอยังคงปลดล็อกแสดงแชทล่าสุด ข้อความจากคนชื่อเงาทำให้ใจเธอหยุด จัดการเธอคืนนี้เลยอย่ารอข้อความเขียน นภัสวรรณรู้สึกเหมือนเลือดเย็นลง เธอมองไปที่ธนากรเขายังไม่เห็นเธอ แสงจันทร์ส่องผ่านหน้าต่างทอดเงายาว นภัสวรรณเลื่อนดูข้อความเพิ่มเติม อย่าให้เธอรู้ทำเงียบๆอีกข้อความ หัวใจของเธอเต้นดังจนเจ็บหน้าอก กลิ่นยางรถจากถนนลอยเข้ามาอีกครั้ง นภัสวรรณวางโทรศัพท์ลงอย่างระวัง เธอถอยหลังกลับไปที่ห้องน้ำ ประตูปิดลงเสียงกลอนดังคลิก นภัสวรรณนั่งลงบนพื้นกระเบื้องเย็น สมองของเธอหมุนวนด้วยความสับสน ธนากรรู้เรื่องTikTokได้อย่างไร และเงาคนนี้คือใครกัน นภัสวรรณนึกถึงวิดีโอที่เธอโพสต์ การเต้นรำในชุดแอร์โฮสเตสยามค่ำคืน คอมเมนต์จากแฟนๆที่เธอไม่เคยพบ บางคนรู้จักชื่อจริงของเธอนภัสวรรณรู้สึกหนาวที่สันหลัง มีคนแปลกหน้าติดตามเธอมากเกินไป เธอเคยคิดว่ามันเป็นแค่ความสนุก แต่ตอนนี้มันกลายเป็นฝันร้าย เสียงเคาะประตูดังขึ้นกระทันหัน นภัสวรรณสะดุ้งมือกุมหน้าอก เธออยู่ในนั้นนานเกินไปธนากรพูด น้ำเสียงของเขาเย็นชาและน่าสงสัย นภัสวรรณลุกขึ้นมองหาทางหนี หน้าต่างห้องน้ำเล็กเกินกว่าจะปีนออก เธอเปิดประตูช้าๆใบหน้าซีดเผือด ธนากรยืนอยู่ตรงหน้าถือแก้วน้ำ กลิ่นวิสกี้ลอยออกจากแก้วของเขา ทำไมเธอดูกลัวจังเขาถาม รอยยิ้มของเขาไม่ถึงดวงตา นภัสวรรณพยายามยิ้มตอบอย่างเป็นธรรมชาติ แค่เหนื่อยจากงานเธอโกหก หัวใจของเธอเต้นแรงจนเจ็บปวด ธนากรจ้องเธอเหมือนพยายามอ่านใจ นภัสวรรณเดินผ่านเขาไปที่ห้องนอน ผ้าม่านสีครีมปิดแสงเมืองด้านนอก เตียงนอนเย็นเมื่อเธอสัมผัสผ้าปู นภัสวรรณนอนลงพยายามควบคุมลมหายใจ แต่ความกลัวยังคงเกาะอยู่ในอก เธอได้ยินธนากรเดินไปที่ครัว เสียงแก้วกระทบเคาน์เตอร์ดังชัดเจน นภัสวรรณลุกขึ้นเปิดลิ้นชักข้างเตียง มีดพกเล่มเล็กซ่อนอยู่ใต้ผ้าเช็ดหน้า ใบมีดสะท้อนแสงจันทร์จากหน้าต่าง นภัสวรรณหยิบมันขึ้นมามือสั่นเล็กน้อย เธอไม่แน่ใจว่าจะใช้มันได้หรือไม่ แต่ความรู้สึกไม่ปลอดภัยครอบงำเธอ กลิ่นน้ำหอมของธนากรลอยเข้ามา นภัสวรรณซ่อนมีดไว้ใต้หมอน เธอนอนลงปิดตาแสร้งหลับ เสียงฝีเท้าของธนากรใกล้เข้ามา เขายืนอยู่ที่ประตูห้องนอน นภัสวรรณรู้สึกถึงสายตาของเขา เหมือนมีดที่กรีดผ่านผิวหนัง พรุ่งนี้เราคุยกันต่อเขาพูด น้ำเสียงของเขาทำให้เธอหนาวสั่น นภัสวรรณนอนนิ่งไม่กล้าขยับตัว เสียงฝีเท้าของเขาค่อยๆห่างออกไป ประตูห้องนอนปิดลงด้วยเสียงเบา นภัสวรรณลืมตาขึ้นในความมืด แสงจันทร์ส่องผ่านรอยแยกของผ้าม่าน หัวใจของเธอยังคงเต้นแรงไม่หยุด นภัสวรรณนึกถึงข้อความจากเงา คำว่าจัดการเธอคืนนี้วนในหัว เธอรู้ว่าเธอต้องทำอะไรบางอย่าง นภัสวรรณลุกขึ้นจากเตียงช้าๆ พื้นไม้เย็นเยียบใต้ฝ่าเท้าของเธอ เธอเดินไปที่โต๊ะทำงานเล็กๆ กลิ่นหมึกจากสมุดบันทึกยังคงอยู่ นภัสวรรณเปิดคอมพิวเตอร์ของเธอ หน้าจอสว่างขึ้นในห้องมืดสนิท เธอเข้าสู่บัญชี TikTok ลับของเธอ วิดีโอล่าสุดมีคอมเมนต์แปลกๆ ระวังตัวด้วยนภัสวรรณข้อความหนึ่งเขียน นภัสวรรณรู้สึกเหมือนถูกตีที่ท้อง ใครบางคนรู้ว่าเธออยู่ในอันตราย แต่ไม่มีชื่อผู้ใช้ที่คุ้นเคย นภัสวรรณเลื่อนดูคอมเมนต์เพิ่มเติม ข้อความอื่นๆเต็มไปด้วยคำชื่นชม แต่ข้อความนั้นยังคงติดอยู่ในใจ นภัสวรรณปิดคอมพิวเตอร์ลงอย่างรวดเร็ว เธอได้ยินเสียงจากห้องนั่งเล่น ธนากรพูดโทรศัพท์ด้วยน้ำเสียงต่ำ ฉันจะจัดการเองไม่ต้องยุ่งเขากล่าวนภัสวรรณรู้สึกเหมือนโลกกำลังพังทลาย เธอมองไปที่มีดใต้หมอนอีกครั้ง กลิ่นวิสกี้จากครัวลอยเข้ามา นภัสวรรณรู้ว่าเวลาเริ่มหมดลง เมืองลอสแอนเจลิสยังคงสว่างไสวนอกหน้าต่าง แต่ในอพาร์ตเมนต์นี้ความมืดกำลังหนาแน่น นภัสวรรณต้องหาทางเอาตัวรอด และความลับของธนากรเริ่มปรากฏชัด แสงจันทร์สาดส่องผ่านผ้าม่านในห้องนอน นภัสวรรณนอนนิ่งมือกุมมีดพกใต้หมอน กลิ่นวิสกี้จากห้องนั่งเล่นลอยเข้ามา เสียงฝีเท้าของธนากรดังจากด้านนอก หัวใจของเธอเต้นแรงราวกลองรบ ข้อความจากเงายังวนอยู่ในหัว จัดการเธอคืนนี้คำนั้นทำให้เธอสั่น นภัสวรรณลุกขึ้นจากเตียงอย่างเงียบเชียบ พื้นไม้เย็นเยียบสัมผัสฝ่าเท้าของเธอ เธอเดินไปที่ประตูห้องนอน แสงไฟจากโคมในครัวสั่นไหวเล็กน้อย กลิ่นควันบุหรี่จางๆยังคงลอยอยู่ในอากาศ นภัสวรรณแง้มประตูมองออกไปข้างนอก ธนากรยืนอยู่ที่เคาน์เตอร์ครัว มือของเขากำแก้ววิสกี้แน่น โทรศัพท์ของเขาวางอยู่บนโต๊ะ หน้าจอยังสว่างแสดงแชทที่เธอเห็น นภัสวรรณรู้สึกเหมือนถูกแช่แข็ง เธอต้องรู้ว่าเงาคือใคร นภัสวรรณก้าวออกจากห้องนอน พื้นไม้ส่งเสียงอีดอาดเบาๆ ธนากรหันขวับมองเธอด้วยดวงตาคม ทำไมยังไม่นอน เขาถามเสียงต่ำ นภัสวรรณรู้สึกหัวใจหยุดเต้นชั่วขณะ ฉันนอนไม่หลับเธอตอบเสียงสั่น กลิ่นยางรถจากถนนลอยผ่านหน้าต่าง นภัสวรรณเดินไปที่โซฟา เธอนั่งลงมือยังกุมมีดในกระเป๋า ธนากรเดินตามมายืนจ้องหน้าเธอ เธอดูแปลกๆนะคืนนี้ เขากล่าว น้ำเสียงของเขาทำให้เธอหนาวสันหลัง นภัสวรรณพยายามยิ้มอย่างเป็นธรรมชาติ แค่เหนื่อยจากงานเธอโกหก ธนากรนั่งลงข้างๆเธอบนโซฟา กลิ่นน้ำหอมของเขาฉุนจนปวดหัว ฉันรู้ว่าเธอซ่อนอะไรเขาพูด นภัสวรรณรู้สึกเหมือนพื้นดินสั่นสะเทือน เธอมองไปที่ประตูทางออก แต่ธนากรขยับเข้ามาใกล้กว่าเดิม มือของเขาวางบนต้นขาของเธอ สัมผัสนั้นเย็นเยียบและน่ากลัว ฉันเห็นคอมเมนต์ใน TikTok ของเธอเขากล่าวนภัสวรรณรู้สึกเหมือนถูกตีที่ท้อง คอมเมนต์อะไร เธอถามเสียงสั่น ธนากรยิ้มแต่ไม่ใช่รอยยิ้มอบอุ่น มีคนรู้จักเธอมากกว่าที่คิดเขาตอบ นภัสวรรณนึกถึงข้อความที่เตือนเธอ ระวังตัวด้วยนภัสวรรณคำนั้นดังก้อง หัวใจของเธอเต้นแรงจนเจ็บหน้าอก ธนากรลุกขึ้นเดินไปที่หน้าต่าง แสงนีออนจากเมืองสะท้อนบนใบหน้าเขา เธอเคยบอกฉันทุกอย่างไหม เขาถาม นภัสวรรณรู้สึกเหมือนถูกขังในกรง เธอต้องเปลี่ยนเรื่องก่อนทุกอย่างพัง เราคุยกันพรุ่งนี้ได้ไหม เธอขอร้อง ธนากรหันกลับมาดวงตาเต็มไปด้วยความโกรธ พรุ่งนี้อาจจะสายเกินไปเขากล่าวนภัสวรรณลุกขึ้นมือกำมีดแน่น เธอถอยหลังไปทางประตูทางออก ธนากรขยับเร็วราวสายฟ้าแลบ เขาจับแขนของเธอแน่นจนเจ็บ เธอจะไปไหน เขาตะคอก เสียงของเขาดังก้องในห้องเล็กๆ นภัสวรรณดิ้นแต่เขาแข็งแรงเกินไป กลิ่นวิสกี้จากลมหายใจของเขาร้อนเผา นภัสวรรณรู้สึกเหมือนฝันร้ายเริ่มขึ้น เธอชักมีดออกจากกระเป๋าด้วยความกลัว ใบมีดสะท้อนแสงไฟจากโคมพะเดา ธนากรเห็นมีดดวงตาเขาเบิกกว้าง เธอกล้าดียังไง เขากล่าวเสียงต่ำ นภัสวรรณยกมีดขึ้นมือสั่นไม่หยุด ปล่อยฉันเดี๋ยวนี้ เธอตะโกน ธนากรหัวเราะเสียงแหบและเย็นชา เธอคิดว่าเธอหนีได้เขาถาม นภัสวรรณรู้สึกเหมือนโลกหมุนคว้าง เธอเหวี่ยงมีดไปข้างหน้าโดยสัญชาตญาณ ธนากรหลบได้ทันคว้าแขนเธอไว้ มีดหล่นลงพื้นดังกระทบไม้ นภัสวรรณรู้สึกเหมือนสูญเสียทุกอย่าง ธนากรผลักเธอลงบนโซฟา ร่างของเธอกระแทกหมอนอย่างแรง กลิ่นฝุ่นจากโซฟาลอยขึ้นมา นภัสวรรณมองหามีดบนพื้นไม้ แต่ธนากรเหยียบมันไว้ใต้เท้า เธอทำให้ทุกอย่างแย่ลง เขากล่าวนภัสวรรณรู้สึกเหมือนอากาศหายไป เสียงนาฬิกาดัง TikTok ในความเงียบ เหมือนนับถอยหลังสู่วินาทีสุดท้าย นภัสวรรณมองไปที่ประตูอีกครั้ง แสงจากโถงทางเดินลอดผ่านช่อง เธอต้องหาทางออกจากฝันร้ายนี้ ธนากรหยิบมีดขึ้นจากพื้น ใบมีดสะท้อนแสงจันทร์จากหน้าต่าง นภัสวรรณรู้สึกหัวใจหยุดเต้น อย่าทำอะไรโง่ๆเธอร้องขอ น้ำเสียงของเธอแตกสลายด้วยความกลัว ธนากรยิ้มดวงตาเต็มไปด้วยความมืด ฉันแค่ต้องการความจริง เขากล่าวนภัสวรรณรู้สึกเหมือนถูกกรีดใจ เธอนึกถึงบัญชี TikTok ลับของเธอ วิดีโอที่เธอคิดว่าไม่มีใครรู้ แต่ตอนนี้มันกลายเป็นหายนะ ฉันจะเลิกเล่น TikTok เธอสัญญา ธนากรหัวเราะ เสียงดังก้องในห้อง มันสายเกินไปสำหรับคำสัญญาเขากล่าวนภัสวรรณรู้สึกเหมือนถูกต้อนจนมุม กลิ่นเหงื่อของธนากรผสมกับวิสกี้ เธอมองหาทางหนีในความมืด เสียงรถยนต์จากถนนดังเข้ามา นภัสวรรณรวบรวมความกล้าในใจ เธอผลักธนากรอย่างแรงโดยไม่คิด เขาสะดุดถอยหลังไปหนึ่งก้าวนภัสวรรณวิ่งไปที่ประตูทางออก มือของเธอสัมผัสลูกบิดเย็นเยียบ แต่ธนากรคว้าไหล่ของเธอไว้ แรงของเขาทำให้เธอเซไปข้างหน้านภัสวรรณร้องออกมาด้วยความเจ็บปวด พื้นไม้แข็งกระแทกเข่าของเธอ กลิ่นเลือดจางๆลอยในอากาศ นภัสวรรณไม่แน่ใจว่าเป็นของใคร ธนากรยืนเหนือเธอมีดในมือ เธอหนีฉันไม่ได้เขากล่าว น้ำเสียงของเขาเย็นจนน่าสะพรึงกลัวนภัสวรรณมองขึ้นไปดวงตาเต็มไปด้วยน้ำตา แสงนีออนจากเมืองสว่างไสวนอกหน้าต่าง แต่ในห้องนี้ความมืดครอบงำทุกอย่าง นภัสวรรณรู้สึกเหมือนเวลากำลังหมด เธอนึกถึงข้อความจากเงาอีกครั้ง ใครบางคนรู้ว่าเธอกำลังตกอยู่ในอันตราย นภัสวรรณต้องหาทางเอาตัวรอด เธอมองไปที่โทรศัพท์ของธนากร มันวางอยู่บนโต๊ะไม่ไกลนัก ถ้าเธอไปถึงเธออาจขอความช่วยเหลือนภัสวรรณรวบรวมพลังที่เหลืออยู่ เธอเตะขาของธนากรอย่างแรง เขาสะดุดล้มลงไปข้างโซฟา นภัสวรรณคลานไปที่โต๊ะอย่างรวดเร็ว มือของเธอสัมผัสโทรศัพท์เย็นเยียบ แต่ธนากรลุกขึ้นเร็วกว่าที่คิด เขาดึงขาของเธอทำให้เธอล้มลง นภัสวรรณร้องออกมามือปล่อยโทรศัพท์ มันกระแทกพื้นแตกดังสนั่น หน้าจอดับลงในความมืดของห้อง นภัสวรรณรู้สึกเหมือนความหวังดับสูญ ธนากรยืนขึ้นมีดยังอยู่ในมือ เธอทำให้ฉันไม่มีทางเลือกเขากล่าวนภัสวรรณมองเข้าไปในดวงตาของเขา ความมืดในนั้นลึกเกินหยั่งถึง กลิ่นเลือดเข้มข้นขึ้นในอากาศ นภัสวรรณรู้ว่าเธอต้องสู้ต่อ เมืองลอสแอนเจลิสยังคงสว่างไสวนอกหน้าต่าง แต่ในอพาร์ตเมนต์นี้ฝันร้ายกำลังเข้มข้น นภัสวรรณต้องหาทางรอดก่อนสายเกินไป และความจริงเกี่ยวกับธนากรกำลังใกล้เปิดเผย นภัสวรรณนอนคว่ำบนพื้นไม้เย็นเยียบ กลิ่นเลือดเข้มข้นลอยอยู่ในอากาศ ธนากรยืนเหนือเธอมีดในมือสั่นเล็กน้อย แสงนีออนจากเมืองสาดส่องผ่านหน้าต่าง เงาของเขาทอดยาวราวปีศาจในความมืด นภัสวรรณรู้สึกหัวใจเต้นแรงจนเจ็บ โทรศัพท์ที่แตกวางอยู่ใกล้มือเธอ หน้าจอดับสนิทเหมือนความหวังของเธอ เสียงนาฬิกาดัง TikTok ในความเงียบ เหมือนนับถอยหลังสู่วินาทีสุดท้าย เธอไม่ควรทำให้ฉันโกรธธนากรพูด น้ำเสียงของเขาเย็นชาและน่าสะพรึงกลัวนภัสวรรณมองขึ้นไปน้ำตาคลอเบ้า ได้โปรดอย่าทำร้ายฉันเธอร้องขอ ธนากรยิ้มดวงตาเต็มไปด้วยความมืด กลิ่นวิสกี้จากลมหายใจของเขาร้อนเผานภัสวรรณพยายามคลานถอยหลัง เข่าของเธอเจ็บจากพื้นไม้แข็ง ธนากรขยับเข้ามาใกล้มีดในมือแน่น เธอรู้มากเกินไปแล้วเขากล่าวนภัสวรรณรู้สึกเหมือนโลกหมุนคว้าง เธอนึกถึงข้อความจากเงา จัดการเธอคืนนี้คำนั้นดังก้อง บางอย่างในสมองของเธอเริ่มชัดเจน นภัสวรรณมองไปที่ใบหน้าของธนากร ดวงตาของเขาไม่ใช่ของสามีที่เธอรัก เงาคือใคร เธอถามเสียงสั่น ธนากรหยุดชะงักดวงตาเขาเบิกกว้าง เธอรู้เรื่องนั้นได้ยังไงเขาตะคอกนภัสวรรณรู้ว่าเธอสัมผัสความจริง กลิ่นควันบุหรี่จางๆลอยจากเสื้อเขานภัสวรรณรวบรวมความกล้าในใจ ฉันเห็นข้อความในโทรศัพท์เธอเธอกล่าว ธนากรขยับถอยหลังเล็กน้อย มือของเขากำมีดแน่นจนข้อนิ้วขาว เธอไม่ควรยุ่งเรื่องของฉันเขากล่าวนภัสวรรณรู้สึกเหมือนได้เปรียบเล็กน้อย เธอมองหาทางหนีในความมืด แสงจันทร์ส่องผ่านรอยแยกผ้าม่านนภัสวรรณคลานไปทางประตูช้าๆ ธนากรเดินตามดวงตาเขาเต็มไปด้วยโทสะ เธอหนีไม่พ้นฉันเขากล่าวนภัสวรรณรู้สึกพื้นไม้เอียดใต้มือ กลิ่นยางรถจากถนนลอยเข้ามา เธอเอื้อมมือไปสัมผัสลูกบิดประตู แต่ธนากรคว้าไหล่ของเธอไว้ แรงของเขาทำให้เธอร้องด้วยความเจ็บนภัสวรรณเหวี่ยงศอกไปที่ท้องเขา ธนากรสะดุ้งถอยหลังไปหนึ่งก้าวนภัสวรรณลุกขึ้นวิ่งไปที่ประตู มือของเธอหมุนลูกบิดอย่างรวดเร็ว ประตูเปิดออกลมเย็นพัดเข้ามา กลิ่นไอเสียจากถนนฮอลลีวูดฉุนจมูกนภัสวรรณก้าวออกไปในโถงทางเดิน แสงไฟนีออนในตึกสว่างจ้าตา เธอวิ่งไปที่บันไดฉุกเฉิน รองเท้าของเธอกระทบพื้นดังก้อง เสียงฝีเท้าของธนากรตามมาไกล กลับมาเดี๋ยวนี้เขาตะโกนนภัสวรรณรู้สึกหัวใจจะระเบิด เธอวิ่งลงบันไดสองขั้นต่อครั้ง ราวเหล็กเย็นเยียบเมื่อมือสัมผัส กลิ่นสนิมจางๆลอยจากราวบันได นภัสวรรณได้ยินธนากรอยู่ไม่ไกล เสียงลมหายใจของเขาเหมือนสัตว์ร้าย เธอถึงชั้นล่างหัวใจเต้นระส่ำ ประตูทางออกฉุกเฉินอยู่ตรงหน้านภัสวรรณผลักประตูออกไปแรงๆ ลมเย็นจากเมืองพัดผ่านใบหน้า แสงไฟจากถนนสว่างไสวราวกลางวัน นภัสวรรณวิ่งออกไปบนทางเท้า รถยนต์แล่นผ่านเสียงแตรดังลั่น กลิ่นควันไอเสียผสมกับกลิ่นอาหาร นภัสวรรณมองหาที่หลบภัย ร้านกาแฟมุมถนนยังเปิดอยู่ แสงไฟอุ่นจากร้านเชิญชวนเธอ นภัสวรรณวิ่งเข้าไปในร้านทันที กลิ่นกาแฟคั่วหอมฟุ้งทั่วร้าน เคาน์เตอร์ไม้ขัดเงาสะท้อนแสงไฟ พนักงานสาวมองเธอด้วยความแปลกใจ ช่วยฉันด้วย นภัสวรรณร้องขอ น้ำเสียงของเธอแตกสลายด้วยความกลัว พนักงานชี้ไปที่มุมร้านเงียบๆ นภัสวรรณเดินไปนั่งมือสั่นไม่หยุด เก้าอี้ไม้เย็นเมื่อสัมผัสก้น นภัสวรรณมองออกไปนอกหน้าต่าง ธนากรยืนอยู่ฝั่งตรงข้ามถนน ดวงตาของเขาจ้องเธอผ่านกระจก นภัสวรรณรู้สึกเหมือนถูกแช่แข็ง กลิ่นกาแฟไม่ช่วยให้เธอสงบลง พนักงานเดินมาพร้อมแก้วน้ำเย็น คุณไม่เป็นไรใช่ไหม เธอถาม นภัสวรรณพยักหน้าแต่ใจเธอสั่น เธอมองธนากรเขายังยืนนิ่ง โทรศัพท์ในมือเขาสว่างขึ้นกระทันหัน นภัสวรรณเห็นเขากดรับสาย ปากของเขาขยับด้วยน้ำเสียงต่ำ นภัสวรรณรู้ว่าเขาคุยกับเงา บางอย่างในท่าทางของเขาดูแปลก เหมือนเขาไม่ใช่คนที่ควบคุมสถานการณ์ นภัสวรรณนึกถึงบัญชีTikTok ของเธอ คอมเมนต์ที่เตือนให้เธอระวังตัว เงาอาจไม่ใช่แค่คนเดียว นภัสวรรณรู้สึกเหมือนปริศนาใหญ่ขึ้น เธอมองไปที่พนักงานร้านกาแฟ ป้ายชื่อของเธอเขียนว่ามิน นภัสวรรณรู้สึกคุ้นเคยกับชื่อนี้ เธอนึกถึงคอมเมนต์ใน TikTok ผู้ใช้ชื่อมินชโดเคยทิ้งข้อความ ระวังคนใกล้ตัวข้อความนั้นเขียน นภัสวรรณรู้สึกหนาวที่สันหลัง มินมองเธอด้วยสายตาแปลกประหลาด คุณเคยเห็นฉันมาก่อนไหม นภัสวรรณถาม มินยิ้มแต่ไม่ตอบคำถาม คุณควรโทรหาตำรวจมินกล่าวนภัสวรรณรู้สึกไม่ไว้ใจเธอ กลิ่นกาแฟเริ่มฉุนจนปวดหัว นภัสวรรณลุกขึ้นมองออกไปนอกหน้าต่าง ธนากรหายไปจากฝั่งถนนแล้ว นภัสวรรณรู้สึกหัวใจเต้นแรงขึ้น เธอเดินไปที่ประตูร้านกาแฟ มือของเธอสัมผัสประตูกระจกเย็น มินมองตามเธอจากหลังเคาน์เตอร์ นภัสวรรณก้าวออกไปบนถนน ลมเย็นพัดผ่านผมของเธอ แสงไฟจากตึกสูงระยิบระยับ นภัสวรรณรู้ว่าเธอไม่ปลอดภัย เธอมองหารถแท็กซี่ในความมืด เสียงแตรรถดังจากมุมถนน นภัสวรรณยกมือเรียกรถคันหนึ่ง รถหยุดข้างเธอกระจกเลื่อนลง คนขับมองเธอด้วยสายตานิ่งเฉย ไปไหนเขาถามเสียงแหบ นภัสวรรณรู้สึกถึงลางร้าย เธอมองไปที่ป้ายชื่อบนรถ ชื่อเงาเขียนอยู่ตรงนั้น นภัสวรรณถอยหลังมือสั่นไม่หยุด ไม่เป็นไรเธอกล่าวเสียงสั่น คนขับยิ้มดวงตาเขาเย็นชา นภัสวรรณหันหลังวิ่งกลับไปที่ร้าน ประตูกระจกปิดลงเมื่อเธอเข้าไป มิ้นหายไปจากหลังเคาน์เตอร์ กลิ่นกาแฟหายไปจากในร้าน นภัสวรรณรู้สึกเหมือนถูกหลอก เธอมองไปที่มุมร้านเงียบๆ สมุดบันทึกเล่มเล็กวางอยู่บนโต๊ะ นภัสวรรณเดินไปหยิบมันขึ้นมา หน้าปกมีชื่อนภัสวรรณเขียนอยู่ นภัสวรรณรู้สึกเหมือนโลกหยุดหมุน เธอเปิดสมุดตัวอักษรคุ้นเคย ทุกอย่างเริ่มจาก TikTok บรรทัดแรกเขียน นภัสวรรณรู้ว่าเรื่องนี้ใหญ่กว่าที่คิด เมืองลอสแอนเจลิสยังคงสว่างไสวนอกหน้าต่าง แต่ในร้านนี้ความลับกำลังรอการเปิดเผย นภัสวรรณต้องหาคำตอบก่อนสายเกินไป และเงาอาจใกล้กว่าที่เธอคิด